เห็ดระโงกเหลืองดอกใหญ่ครับ ที่เราทำหัวเชื้อครับ ใส่ต้นยางนาต้นชาติต้นกงครับ ต้นพยอมต้น รังครับ แล้วก็ต้นตะเคียนครับ ของไร่สุขสวัสดิ์ครับ ฉีกเป็นชิ้นๆครับเดี๋ยวต้นตอนไปก็จะขยำครับนี่ครับ ระโงกเหลืองระโงกขาวครับ เป้าหมายครับ ปีหน้าครับเราต้องได้เก็บเห็ดระโงกครับ เห็ดเผาะเห็ดไข่ครับ ในโซนผักหวานป่าครับ มาลองดูกันว่าเป้าหมายปีหน้าเราจะได้เก็บเห็ดหรือเปล่าครับ เตรียมเชื้อไว้เพื่อหยอดเชื้อครับ เมื่อเช้าเราก็ใส่เชื้อเห็ดเผาะไปนะครับ เชื้อระโงกครับที่เราทำไว้วันที่สิบเอ็ดสิงหาครับ มามาดูกันครับ โอ้โห ขาวสวยเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ที่เราทำเชื้อนะครับ ถ้าใครติดตามใน Facebook ครับใน YouTube นะครับ เราทำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาครับ วันนี้วันที่ สิบหก สิงหาตอนเย็นๆนะครับเนี่ย ดูครับ ขาวสวยนะครับ เป็น เชื้อระโงกของไร่สุขสวัสดิ์ครับ เดี๋ยว วันนี้ตอนเย็นจะเอาไป ลงใส่ต้นยางนาต้นพยอมครับ ต้นกุงต้นชาติครับที่เรา ใส่ไปแล้วครับหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นรอบที่สองครับ เป็นเชื้อรอบที่สองครับ นี่ครับ สวยงามครับ ขาวสวยครับ เชื้อเห็ดระโงกครับ เดี๋ยวเอาไป ลงเชื้อครับ ใส่ต้นพยอม ต้นยางนาต้นชาติครับ หอมดีครับ หอมจังครับ หอมจัง สองถ้วย สามถ้วยครับ สี่ถ้วยครับ โอเคครับ จะใส่เชื้อเห็ดละเห็ดระโงกครับ ที่เราทำไว้รอบสองครับ ลงเชื้อรอบที่สองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นต้นชาติต้นกรุงต้นพยอมต้นตะเคียนครับ เดี๋ยวครับมาดูกันครับ ใส่รอบสองครับ นี่ครับ นี่ครับจะเห็นว่ารอบแรกใส่ไปเชื้อราเริ่มขึ้นแล้วข้างบนเนี่ย ก็เป็นการบังคับครับให้ เชื้อรา ลงนะครับ ลงรากนะครับ ใส่รอบสองครับ นี่ครับขาวขาว ขาวขาวๆขึ้นมาครับ ใส่อีกรอบนึงครับ อย่างนี้ไล่ไปที่ต้นเลยครับ โอเคนี่เป็นต้นรังนะครับ นี่ครับต้นรังต้นใหญ่ครับ ใส่รอบสองครับ รอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราก็ จะปลูกเลยครับ อีกสัก สองวันสามวันนะครับปลูกเลยครับ ต้นรังไซใหญ่ ต้นพยอมครับ
ใส่เชื้อเห็ดของ ไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะ
แน่นๆจุกๆเลยครับเต็มๆครับ
นี่ค่ะ แน่นๆเน้นๆจุกๆนะคะ
เป้าหมายปีหน้าให้ออกครับ มาลุ้นกันครับว่า ไร่เราจะได้กินเห็ดหรือเปล่าครับปีหน้า เอาแบบจุกๆเลยครับ แน่นๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ สวยงามครับต้นใหญ่ นี่ครับ
ต้นใหญ่สูง
ครับสูงครับเนี่ยเทียบกับผมในต้นตะเคียนต้นใหญ่สูงเลยครับ นี่ครับ ใส่เชื้อรอบสองครับ
เราลงเชื้อเห็ดไว้ปลูกนะคะ เบิ่งนะคะ ต้น ต้นแคนหรือต้นตะเคียนนะคะ นี่ค่ะ ลงเชื้อจุกๆเลยนะคะ ปีหน้าบ่ออกให้มันรู้กันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำเองปลูกเองนะคะ
ครับลงเชื้อเรียบร้อยครับรอบสองครับ ต้นยางนาต้นชาดต้นกุงต้นพยอมต้นเต็งต้นลังนะฮะแล้วก็ต้นตะเคียนครับ จุกๆเต็มๆครับ เจอเห็ดระโงก รอบสอง ตะเคียนครับ จุกๆแน่นๆเต็มๆครับเจอเห็ดระโงกครับ นี่ครับ